นัตโตเดินมาเจอลิลลี่ครับผมไล่ตีอยู่ฮะแล้วชาร์จวอยเบเกอร์เข้ามาเอ้าโดนแกนแชมป์เป็นไงทีนึงครับผมโคโดโม
โอ้ โอ้
เชียวแรนไป3คนแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดือดควิกเนตครับแล้ววิ่งเข้ามาไล่ปาดกันทีเดียวเชียวนะครับผมจ่ายแฟดหลบไปก่อนในจังหวะแรกครับบอลซิงบอลเข้ามาที่ตัวของลิลลี่ลิลลี่กดในส่วนของบาเรีย
ลิลลี่
เซรีพยายามจะยิงอยู่ครับผมแต่ว่า damage ไม่พอครับแต่ว่าทางด้านหลังมีมาแล้วครับผมวัยรุ่นเดมาเซียครับผมมาเลยขอหมุนหน่อย แล้วจัดติดเดมาเซีย อุ้ยเอ็กเทรดเดเมตัมเลยแล้วกันครับที่ตัว
โดนจับ
S9 ตอนนี้วิดวอลเข้ามาเชียบดูแรนหายเองครับพยายามจัสเมนครับผมแล้ว
ไม่ถึง
นิดเดียวครับสับไปมาจัดเดมาเซียครับผมเรียบร้อยครับ
โอ้แล้วครับ
เจอผมใส่หน้าไปทีครับผมอูเซียแค่จะตายเลยเปิดโดมินัสขึ้นมาครับผมเซรียิงไม่หยุดครับแต่ว่านี่ฮะคอนออฟเดมเมจครับผมจูนี่แบร์ติดอยู่ครับผมอ้าวหายครับแล้วน็อกกินเข้ามาหมุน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 เอ็กเทคเดเมตัมลงมาครับผมไปเต็มๆครับแต่ว่าจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเซรีล้มไปครับผมชามไปไม่โดน
โอ้
triple kill เข้าไปแล้วผมโอเดเซปชั่นไม่หนึ่งทีครับผมและเอาฮะมินากาจังหวะฉายแสงครับผมบอกว่าเพนตาเค คอตาเค
โอ้ เพนตา
เอา เฮ้ยแล้วเข้ามานี่โพสโอ้โห้
เฮ้ย โอ
เปิดแกน challenge มาเลยแล้วนัตโตบอกงานเข้าละที่นี่โดนกราที่พิเชอร์ไป3คนครับผมเบรกคอเลอร์มาจูดี้แบกอะไรจะตายก็คว้าเคลลี่เหนียวไปได้สวยงามเหลือเกินผมโดดเข้ามาต่อตลาดตรงโคโดโมฮะจ่ายแฟดเหนียวมาตลาดซีอาร์แซวิ่งไล่ตามมาต่อเล่นลิลี่เอาเลยละกันครับโซนิกเวฟแปะไว้ได้ครับผมเซรีจะทำอย่างไรกลับเข้ามาถึงทีครับผมรอวีตีบ้านะไม่สนใจครับผมนี่เขามาแนแท็กไปที
โอ้
S9 เจ็บหนักโซนิกเวฟแปะโดนเบรกคอเลอร์สวยงามแล้วสับหัวไปที่
เฮ้ย
S9 ไม่ไหวตายลงไปครับผมรอวีเดินกลับเข้ามาสู่ทีมไฟน็อกคินในตัวของนี่ฮะโดมินัสมาก็ไม่ไหวครับผมแรงเกินไปสำหรับคอมมานด์แอตแท็กและจัดติด้
ลิลี่ โอ มายืนรอครับ
มีแอลเดอะสตอมของโคโดโมอยู่ครับพอที่จะยื้อเวลาไว้ได้อยู่ครับผมต้องเอาแล้วในจังหวะนี้ไปเลยพิจารณาบอลลงมาครับผมเปิด
ไป โอ้
เคียวเดมิกมาแต่ว่าติดสตันอยู่ไม่ไหวแล้วล้มไปแต่ว่านี่ฮะโรวี่ฮุกช็อตแล้วถอยกันมาไปเคม
เอา
ฮีโร่เฮทแรนมาแล้วเรียบร้อยครับโดนเคมไปเต็มๆโดนเต็มๆจริงๆครับผมจังดับเลยฮะจังหวะนี้ใส่แฟตตามมาครับมินากาครับผมแล้วแกรมมินาวิ่งหนีออกมาโดนฮุกช็อตอัดไปอีกทีนึงครับ
โอ้
ลำบากหน่อยครับเกมนี้ แล้ววิทไบมาโดนชามครับแอนดี้งานเข้าฮะโอ้ใจแฟดหลบไปก่อนในจังหวะแรกครับผมเปิดโดมินัสมาแล้วพยายามที่จะทำระเบิดได้มากที่สุดครับผมโดนช็อคเวฟมาจากตัวของลิลลี่ฮะลิลลี่กำลังจะตายแล้วเรียบร้อยลงไปครับผมโดนในส่วนของไซโคนครับรุนเลบเตอร์เข้าไปหนึ่งทีครับผมเจ็บหนักมากไซโคนอีกหนึ่งครั้งครับผมแล้วเฮกเทคจะไปตั้มลงมาครับผมเฮกก็สวิงเข้ามาอีกหนึ่งทีนี่ฮะเฟเธอร์สตอมครับผมแล้วดึงเบรกคอลเลอร์ไม่โดนซะอย่างนั้นครับผมแล้วจูดี้เบร์ก็เบอร์แฟรดครับด้านหลังโดนจับแล้วครับผมในจังหวะนี้สำหรับตัวของโคโดโมกราซิเชอร์ครับ teleport ลงมาแล้วแล้วงานเข้าผมแอนดี้พยายามวิ่งมาอยู่ทางหลังเข้าไปแล้วจูลี่ครับกดในส่วนของกากอเอ็นแชงครับผมยังพยายามถึกอยู่ว่าโรวี่เข้ามากดในส่วนของสตาร์ซิตครับแอนดี้มาแล้วอู้ชูริเคนฟิปไม่โดนแล้วปาดเข้าไปที่ตัวของรอวี่ครับผมแล้วบ้านไงตัวของเพอร์เฟกต์ที่เขาใช้ต้องตามอยู่
อ้าว โอ้ อืม โอ้
triple kill จากแอนดี้ชูริเคนฟิปเราเป็น ace ของสเปซเกมเมอร์
ถ้ามีเข้ามาหนึ่งคนคือโดนแน่นอนมาแล้วจ๊ะเอ๋
ชัดเลย เข้ามาในแต่โอ้เชียวดูแรนโดนไป้เต็มๆครับผมเรียบร้อยหายไปก่อนหนึ่งคนครับแล้วจูลี่ก็ไม่น่าจะไหวหรือเปล่าครับผมตายไปอีกหนึ่งฮะเป็น
โอ
double kill น้ำหอมโดนไล่เข้ามาในจังหวะนี้ผมติดเคาน์เตอร์10โปรครับ triple kill แล้วเอลิเซนครับผม เบรกเขาเริ่มมาได้ฮะแต่ว่าทางด้านล่างครับผมแอนดี้วิ่งหนีอยู่ครับผมดังใส่หน้าเวทีแต่ไม่พอฮะ การเดียนเจนเด้งขึ้นมาผมแล้วแฟดหลบไปในจังหวะสุดท้ายครับแล้วเรียบ้ร้อยลงไป4คนนะฮีโร่แอตลิส
โอ
ได้เปรียบอย่างสุดๆครับผมเอลิเซนคนเดียวฮะจะกันได้หรือเปล่าเลือดเหลือเยอะมากจริงๆครับผมฮีโร่แอตลิสครับแล้วเดินหน้าไถมา
ไป ไป
เน็กซัสครับผมเหลืออยู่พันกว่าๆแล้วจะฆ่าเลวิสแต่ไม่ไหว